สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะครับวันนี้มาพบกับผมอุ้มอเมืองนะครับวันนี้เป็น EP ที่ 24 นะครับประจำวันที่ 16 เดือนสิงหาคม 2568 นะครับ วันนี้มาเปิดในราคา 700 บาททุกรายการ 3 องค์ 2,000 นะครับพี่ๆท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทร 0928300049 หรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับหรือสามารถสแกน QR Code ตรงด้านหน้านี้ได้เลยนะครับผม ก็สวัสดีเช้าวันเสาร์นะครับพี่วันนี้วันหวยออกนะครับผมก่อนจะไปลุ้นหวยกันนะครับมารับชมนะครับ พระเครื่องสวยๆนะครับพี่วันนี้เข้าใหม่นะครับผม700 บาททุกรายการนะครับผมวันนี้3 องค์ 2,000 นะครับพี่นี่ครับสวยสมราคาแน่นอนรายการที่ 1ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมด้านหลังเลี่ยมกรอบตัวกรอบนี่ สลักเป็นรูปพระพุทธนะครับพี่นี่ครับสวยงามมากนะครับ รายการที่1นะครับรายการนี้นี่ครับองค์พระมันเลยนะพี่นะสวยงาม700 บาททุกรายการนะครับพี่700 บาททุกรายการ3 องค์ 2,000 บาท <coughs> ขออภัยครับ รายการต่อไปรายการที่2ปิดตานะครับผมหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับกนกข้างนะครับ นี่ครับหลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีนะครับผมกนกข้าง สวยๆแบบนี้เลย700 บาททุกรายการ3 องค์ 2,000 เลี่ยมกรอบพร้อมขึ้นคอได้เลยนะครับพี่ รายการที่2รายการต่อไปรายการที่3เป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญ วัดกลางบางแก้วนะครับพี่อันนี้เป็นเนื้อผงยานะครับด้านหลังมีรอยจาน รายการที่3นะครับผมรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่4เป็น ขุนแผนพายคู่นะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยอง รายการที่4นะครับ ขุนแผนพายคู่นะครับ หลวงปู่ทิมนะครับหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ระยองรายการที่4รายการต่อไปรายการที่5ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน พิมพ์หลังแบบนะครับรายการที่5นะครับรายการนี้เนื้อโซนกะลาสวยๆเลยนะครับพี่ ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน รายการที่5รายการต่อไปรายการที่6นะครับอันนี้เป็นพระกุฮอดนะครับ เป็นเนื้อสีแดง พี่ๆท่านใดดูชอบทักมาได้เลยนะครับพี่นี่ครับเป็นพระกุฮอดนะครับเนื้อสีแดงเลี่ยมกรอบฝังเพชรสวยๆเลยนะครับ รายการที่6รายการต่อไปรายการที่7อีก1องค์ครับพี่กุฮอดอันนี้เป็นสีเหลืองนะครับ เลี่ยมกรอบฝังเพชรนะครับ รายการที่7รายการต่อไปรายการที่8นะครับเป็นพระกิ่ง เลี่ยมกรอบลงยาฝังเพชรนะครับรายการที่8ด้านหลังเขียนจปลนะครับแล้วก็ล5รายการที่8นะครับ รายการต่อไปรายการที่9รายการที่9เป็นพระขุนแผนนะครับกุวัดใหญ่ชัยมงคล เลี่ยมกรอบฝังเพชรสวยๆเลยนะครับพี่ รายการที่9นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่10รายการที่10นะครับเป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำ รายการที่10นะครับ เนื้อสีขาวกับเนื้อชมพูอมแดงนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่11รายการที่11เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพร้อมหมากทุย1ลูกนะครับ รายการที่11นะครับปิดตาหลวงปู่เอี่ยมพร้อมหมากทุยเลี่ยมคู่กันเลยนะครับพี่ ราคาเดียวเลยนะครับวันนี้700 บาททุกรายการ3องค์ 2,000 บาท รายการต่อไปรายการที่12เป็นพระหลวงพ่อปานพิมพ์ขี่ไก่หางพวงนะครับเลี่ยมคู่กันนะครับ รายการที่12นะครับรายการนี้ หลวงพ่อปานวัดบางนมโค รายการต่อไปรายการที่13นะครับ อันนี้เป็นหลวงพ่อฤาษีลิงดำอีกหนึ่งชุดครับ ตรงกลางเป็นพยัญสีแดง รายการที่13นะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่14รายการที่14เป็นหลวงปู่สุข ด้านบนเป็นหลวงปู่สุขรัศมีนะครับด้านล่างอันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นอะไรนะพี่นะเนี่ยครับ นี่ครับรายการที่14ด้านหลังปิดทึบนะครับ ด้านล่างไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าพระอะไรผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะพี่นะ ด้านบนเป็นรัศมีนะครับ รายการที่14รายการต่อไปรายการที่15รายการที่15เป็นหลวงปู่ทวดนะครับหลวงปู่ทวดเตารีด รายการที่15นะครับรายการนี้หลวงปู่ทวดเตารีดนะครับ รายการต่อไปรายการที่16เป็นหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับรายการที่16นะครับ นี่ครับพี่ๆท่านใดดูชอบนะครับทักมาได้เลยนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่17รายการที่17อันนี้เป็นปลัดขิกไม่ทราบที่นะครับ รายการที่17นะครับรายการนี้ ไม่ทราบที่ รายการต่อไปรายการที่18อันนี้เป็นตะกรุดนะครับตะกรุดไม่ทราบที่นะครับพี่รายการที่18ถักเชือกนะครับ รายการที่18นะครับรายการนี้เป็นตะกรุดนะครับ รายการต่อไปรายการที่19นะครับตะกรุดไม่ทราบที่นะครับ พี่ๆท่านใดดูทราบดูชอบทักมาได้เลยนะครับพี่ผมไม่อยากยัดที่นะพี่นะว่าเป็นของที่ใดนะครับ นี่ครับ รายการที่19รายการต่อไปนะครับ รายการที่20นี่ครับอีกหนึ่งดอกอันนี้เป็นตะกรุดหนังนะครับพี่ ตะกรุดหนังนะครับเจ้าของเดิมเขาว่าเป็นตะกรุดหนังเสือนะพี่นะ รายการที่20นะครับรายการนี้ไม่ทราบที่นะครับ นี่ครับเป็นหนังม้วนนะครับ รายการต่อไปนะครับรายการที่21เป็นล็อกเก็ต พระพุทธชินราช รายการที่21นะครับ รายการต่อไปรายการที่22เหรียญเจ้าสัวหลวงปู่บุญสวยคมมากนะพี่นะเหรียญนี้ รายการที่22ด้านหลังรอยจานเต็มนะครับด้านหลังรอยจานเต็ม หลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วรายการที่22รายการต่อไปรายการที่23นะครับเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผ่าปากหลวงปู่ทวดวัดช้างให้ปี08รายการที่23นะครับผมรายการนี้ รายการต่อไปรายการที่24เหรียญกลมรุ่นแรกหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามรอยจานเต็มเหรียญนะครับ รายการที่24นะครับ มีติ่งตรงนี้ด้วยนะครับพี่ รายการต่อไปรายการที่25เหรียญหลวงพ่ออีวัดสัตหีบจับขอบเงิน รายการที่25 2473รายการต่อไปรายการที่26นะครับ เป็นเหรียญหล่อ ไม่ทราบที่นะครับจับขอบเงินนะครับพี่รายการที่26รายการต่อไปรายการที่27นะครับเหรียญหลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอกนะครับจับขอบเงิน รายการที่27นะครับ รายการต่อไปรายการที่28เป็นหลวงปู่ทวดเตารีด รายการที่28นะครับ หลวงปู่ทวดเตารีด รายการต่อไปรายการที่29เหรียญหลวงพ่อเดิม2482จับขอบเงินนะครับรายการที่29รายการต่อไปรายการที่30นะครับเป็นเต่าหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน จับขอบเงินเหมือนกันนะครับพี่รายการที่30นะครับ นี่ครับเนื้อหาเก่าๆสวยๆแบบนี้เลยนะครับพี่ โลหะถึงยุคนะครับ รายการที่30รายการต่อไปรายการที่31รายการที่31เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามปี2565นะครับรายการที่31จับขอบเงิน รายการต่อไปรายการที่32เป็นตะกรุดไม่ทราบที่นะครับพี่เป็นตะกรุด2ดอก รายการที่32นะครับ ไม่ทราบที่นะครับพี่เป็นตะกรุด2ดอกคู่นะครับผม นี่ครับลงรักถักเชือก ขนาดความยาวนะครับขนาดความยาวประมาณนี้นะครับพี่ รายการที่32นะครับรายการนี้รายการสุดท้ายนะครับผมวันนี้32รายการนะครับวันนี้เข้าใหม่สวยๆเลย700บาททุกรายการนะครับพี่3องค์ 2,000 บาทพี่ท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ให้ด้านหน้านี้ได้เลยนะครับ 0928300049 หรือแอดไลน์ OUM7146 นะครับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่รับชมจนจบคลิปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปครั้งต่อไปให้กับผมด้วยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมตอนทานข้าวขอให้ทานให้อร่อยนะครับพี่ๆท่านใดรับชมก่อนนอนขอให้นอนหลับฝันดีสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับขอบพระคุณครับ